ยี่สิบเจ็ดตุลาคมโอ้ยแม่งดิสอื่นแม่งมาเพียบเลย ถือว่าอีกนานนะ ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่วะ สิบสามเอง โอ้โห มาล่วงหน้านานมาก ให้ดับรอไม่ต้องรอลุ้นเลย ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้จะเป็นทีมธาตุผี ซึ่งแน่นอนว่าดูอาน่าเลี้ยงได้แน่นอน โอ้ยที่ขอมาเยอะ ทีมผีระดับ S บวกหกตัวครบ ผมว่ามันกลับมารุ่งอีกแล้วทีมผี สำหรับอาวุธที่มันเป็นอาวุธเฉพาะตัวของมันนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าไหนนะ เอ่อ อาวุธ อาวุธ ส่วนอาวุธ ระดับสีทอง น่าจะ น่าจะอันนี้ แม่งก็อันนี้ ผมลืมไปละ ผมไปดูใน YouTube มาอยู่ น่าจะอันนี้นี่นี่นี่น่าจะอันนี้มากกว่านะ อ่านคำว่าดาร์กไม่ออกแล้ว แม่งภาษาจีน ส่วนอันนี้เป็นเป็นของตนไหนวะ คือสัญลักษณ์ตัวบางอันมันก็ดูง่ายนะ อย่างที่อันนี้อ่ะ ของเกกกอสส่วนนี้หมาโล่ อันนี้ของตัวโอ้ยลืมชื่อ นี่ของเซอร์ไน แต่ไม่รู้มันจะเอามาขายหรือยังไง ไม่ค่อยเห็นเลย ซึ่งแบบตอนนี้เบต้าก่อนนะ เพิ่งผ่านไปไม่นานเอง ซึ่งแน่นอน ตกยับเลย เฮ้ย คืออันที่จริงอ่ะ อัน อันดับหกอ่ะ คือผมชนะได้ ผมตีเขาช่วงห้านาทีสุดท้ายทุกวัน แต่สำหรับวันนี้ ดันเอาไม่ลงเว้ย อันนี้เข้ามากับดวง ว่าผมก็ใช่ชนะบ้างแพ้บ้างอะประมาณนี้ แต่วันนี้แพ้เยอะมาก ซึ่งแบบตอนนี้นะ ผมวางแผนไว้ว่าจะปั้นเมกาเมกาเดนซี่ ซึ่งตอนนี้คิดอยู่ จะเอาเป็นแบบเก็บเพชรสูงมันอย่างเดียว หรือจะกะจะดับประมูล ปั้นตัวเบต้าใหม่ แล้วค่อยดับให้มันสุดๆ เออ ระดับ เอ่อ ลืมไปละหมดแบตจะหมด ระดับไหนนะ ห้าดาวม่วง แล้วค่อยเอามาสลับ อย่างนี้จะคุ้มเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมว่าจะเอาเป็นวิธีแบบสุ่มก่อนแล้วกัน น่าจะง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่ามันมาบ่อยมาก สำหรับอันนี้มันไม่ได้อยู่ในตารางตัวนะ คือสำหรับตัวเก่าคือเกมมันจะเอามาแบบ เอออย่าพูดยังไงดี คือมันคิดจะมาก็มาสำหรับตัวหลักตัวเก่าๆที่แบบไม่ค่อยมีคนใช้ แต่เผื่อแบบคนอื่นอยากจะเก็บไปสะสมอะไรอย่างนี้ ซึ่งในนี้ผมก็ทำตารางตัวสำหรับเซิร์ฟจีนไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะ มันก็อาจจะสับสนนิดนึง อันนี้ผมก็ให้เอ่ออีกคนอีกคนนึงนะเป็นแอดมินมาช่วย เขาก็สร้างอะไรต่างๆจัดโซนนู่นโซนนี่ ดีกว่าดีกว่าผมจัดอีกกว่าทุกตรง ส่วนพูดคุยก็แบบเออจะไปแบบอันนี้ อันที่จริงก็คนต่างประเทศก็น่าจะเข้ามาไม่ค่อยเยอะหรอก จะเข้ามาเป็นแค่บางคนนะ ถ้าผมลงคลิปเกี่ยวกับเซิร์ฟเสกต้องมีสักคนหนึ่งที่มารอ สำหรับห้องที่รอเซิร์ฟเสกนะ จะเป็นเนี่ยเซิร์ฟเถื่อนที่อยู่ในช่วงเช็คตัวเกมผมจะเอาไว้ตรงนี้สำหรับในคลิปนะ ว่าไงดี ถ้าผมไปเจอคลิปใน YouTube ผมจะเอาไว้เอาไว้ในนี้ก่อนแล้วก็เช็คอันต่างๆ ถ้าใครอยากจะลองโหลดมาล่วงหน้าก็เอามาได้ เพราะว่ากว่าคลิปผมจะลงแม่งผ่านไปหนึ่งถึงสองวันแล้ว ผมเลยจะจัดจัดช่วงช่องนิดไว้นี้ เอามาไว้ในช่องดิสนี้เอาพูดง่ายๆ ช่องดิสที่มันเงียบดีนะ สำหรับผมนะคนอื่นเขาแบบอาจจะให้นิดแบบคึกคืนนะเป็นคนคุยเยอะสำหรับผม ของเงียบๆตอนนี้เบต้ารีบอกเลยไม่ไหว แม่งหนักมาก คือมันแพ้เบต้าเกาะ ตาแรกอ่ะ คน เอ่อไอไหนล่ะ ไอตัวนี้ คือเมกากอสมันเป็นตัวแก้ทางมิวมิวเอ็กเพราะว่ามันจะเป็นตัวสร้างเกาะแต่ตามตรงแต่ถ้าพูดตามตรงคือแทบจะไม่ค่อยไหวเพราะว่ากลัวเขาน่ะชนะเออคนนี้ฮะคนนี้ได้ มิวเอ็ก แต่ก็ถือว่าพลังห่างกันนี้ชนะได้ก็ถือว่าดีละแต่เขาใช้เวลาสู้หลายหลายวันมากนะ ถ้าบอกตามตรงนะเพราะว่ามิวเอ็มคือถ้าเจอจริงๆคือมันตีแรง เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกัน อันนี้เขาย้อนกลับมาตีผมนะ ไม่รู้ว่าเป็นทำไมเขาแค้นผมยังแต่ก่อนนะคือผมแย่ง top หกเออ top หกกับเขาอะ แต่ตอนนี้อะแย่งไม่ได้ละ คือตัวนี้เกกากอยคือ passive มันดีที่ว่าเป็นตัวรับ damage ที่ดีมากเดี๋ยวดูดูรอดูนะ โอ้ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอดูนะคือ ดูในคอนมาผมนะตอนไม่ใช้ skill ด้วยไงอย่างแรกเลยคือหมาการโจมตีต่างๆมันจะไปล็อกตัวนี้เกือบหมดเลยซึ่ง ulti มิวเอ็กอ่ะมันจะไปล็อกตัวนี้เลยดูดูนะปึ๊บ แทนที่เออเดียนซี่ผมจะเป็นตัวไอ้ที่เดียนซี่เขาจะเป็นตัวรับ passive แต่ตัวนี้รับหมดเลยดูทั้งตกหลุมรัก ทั้งของนิคอนมาร์คือมันรับไปหมดเลย นี่คือข้อดีของมัน แถมเกาะดูดิ เลือดไม่ลดสักติ๊กเดียว คือเป็นตัวที่เกาะหนามากมันรับ damage เดียนซี่เขาก่อยไม่แตะเออแตะแล้ว ท่านผู้ชมดูดิ จัดไว้ขนาดนั้นก่อยังไม่ลดสักนิดเลยนะแต่ที่ไปเจอมิวมิวเอ็กจริงๆอ่ะตาย อาจจะดูแข็งแกร่งในในแบบมีทีม แต่จะสู้จริงๆไม่ไหว อุ้ยอันนี้ก็เหมือนจะเปิดสวยนะ แต่ไม่ไหวเพราะว่าเขามีตัวนี้ดูนะ โอเคนี้ไม่ล็อก พาติดตีปกติ ล็อกหมดเลย ถ้าติดมันดีประมาณนี้แหละสำหรับตัวนี้เพราะว่าตีตั้งนานด้วยยังไม่ลดสักติดเลย ส่วนลิงฮิวผมมาเลย โดนเลือดไหลฮิวตอนนี้ดูสภาพมันดิ เลือดไหลสามน่ะคือลิงมันเป็นตัวแพ้ทางเลือดไหลนะถ้าอยากได้ตัวแก้ทางลิงอะ ต้องสุ่มมาเลยพวกเซอร์ไนท์อะ เซอร์ไนท์ผู้ชายต้องเซอร์ไนท์ผู้หญิงแม่งเลือดไหลดีจะจัด ดูเลือดไหลโอ้โหสองมีรอยบาดแผลโอ้โหเยอะมาก ที่ลิงผมยืนได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดแล้วนะ นี่ขนาดเลือดไหลทั้งอะไรต่างๆเพียบแต่ยังยืนได้อะลองนึกดู คือมันขยับแค่หนึ่งทีแม่งโอ้โหเลือดแม่งก็กระจายแล้ว สำหรับวันนี้แพ้ดูเลือดมันก็ลดมานิดนึงเพราะว่าตอนนั้นมันจะเป็นเกาะหาย ถ้าเกาะไม่หายเลือดไม่ลดนะ กิจกรรมใหม่ก็มีแค่นี้ โอ้ แน่เสียดเอ้ยใช่เลยตัวหนึ่งผมลืมผมลืม ธาตุผีไปใหม่เลย จะมีตัวม้ามาด้วย คือมันจะเป็นตัวม้าที่มันขี่นี่ แค่มึงขึ้นตัวนี้มามาขี่หลังก็ได้ละโอ้โหได้เป็นเอสบวกแล้ว ธาตุผีเหมือนกันเลย ปกตินะทีมธาตุผีเขาจะใช้ตัวนี้หรือไม่ก็ตัวนี้นะ ที่ผมเห็นใช้บ่อยๆคือแค่เขาใช้พวกทีมผีแบบปั้นสุด มาเจอกับทีมเมตาใหม่ก็ยังสู้ไหวแบบสบายเลยนะถ้าพลังเขาเยอะอะคือเจาะโล่หมาอะไรต่างๆได้เลยเพราะว่าหมาถ้ามันไม่ได้ทำการโจมตีมันจะไม่สร้างโล่ให้ตัวเองเพราะฉะนั้นโล่มันก็จะลดลดลดไปเรื่อยๆ กินอะไรน่าแม่ง ทีมผีไม่ก็เห็นใครใช้เขาใช้ตัวอื่นแทนไม่หรือว่าหรือว่าเขาไม่มีก็ไม่รู้ ก็จะปิดคลิปนะ เรามาเล่นเกมเดี๋ยวสักนิดดีกว่า อันนี้คลายเครียดแต่ปกติจะเครียดกว่าเดิมเพราะบอทแม่งโหดเกินไม่ใช่บอทหรอกระบบเกม อย่าเลยเลยให้เราเลือกตัวมาเอ้ยโชคดีด้วยตัวโล่อย่างที่สองเราเลือกตัวมาขอเป็นที่ damage กับเลือดแล้วกัน อันนี้มันจะสุ่มอุ้ยได้อาวุธสวย แถมของมาชาโดด้วยบวก damage สิบ ตีเนี่ยเดียวเป็นขี้แตกเนี่ย ปุ๊บอืมตีแล้วมันโดนสะท้อน damage กลับมาด้วยนะ ไม่รู้ตัวเกมมันเป็นยังไงเพราะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยเพื่อนมันสี่อ่ะก่อแตกได้ง่ายมาก เหรอ ไม่ไหววะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เอาเร่งเวลามันก็บังตาเธอเกินแต่ที่จะปิดปิดมันก่อนเราอาจจะอัพมันอย่างเดียว เลือดแม่งไม่เพิ่มเลย นี่กูอัพผิดอันหรือเปล่า โอ้ยถอยหลังไม่ได้ด้วยดันมาเลือกแล้วไม่คิด ด้วยจะเจอ ให้กูผ่านเถอะอุ้ยสะท้อนไปก็ตายนะ damage ยี่สิบสาม แต่เลือดมันแค่สอง เฮ้ย อัพไปมันเพิ่มเลือดหน่อยเฮ้ยไม่ใช่เพิ่มแค่ damage damage มีเยอะแต่มึงไม่ได้ตีอื้อสวย เพิ่มเลือดแปด เฮ้ยเลือดเลื่อนไปแปดแล้วดีใจแล้ว โดนตีครั้งเดียวตายนะ ตายคู่แต่ผมแพ้ ประชดกูเลยแม่งได้เลือดมาตั้งสิบเลย ตอนนี้ ยอมแพ้เถอะครับ เพราะว่าทีมเสียทรงไปแล้ว ไม่มีตัวระดับตำนานมาเลยสักตัว แต่มันก็ยังชัดเอ้ยเดทอะนี่หมาไม่ค่อยดีว่ะ แต่เอาไปเถอะ เอาโล่ไปให้หนึ่งวะไม่มีปัญญา ปึ๊บอุ้ยกาไปแล้วไม่ได้ตำนาน เพราะว่ากาถ้ากาบักไปมันจะมีโอกาสให้มีตำนานมาเลือก ไม่ได้อัพโวย ถ้ากูมีอัพแม่งก็แพ้อีก damage ก็น้อยน้อยแถมโดนลด damage damage เหลือศูนย์ โอเคเพิ่มมาสองเพิ่มมาห้าเพิ่มมาแปด คงดีอยู่แหละ อ่ะ ผมจะฝากความไว้ไว้กับหมานะ ถ้าแพ้แม่งต้องโคตรหมาเลย ขอเอาตัวที่มันแบบกลางก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมากูจะตายแล้ว โอเคเลือดไปลดเลือดไปลดมีเกาะมีเกาะ เฮ้ยพลิกได้ว่ะตอนนี้กำลังพลิกสถานการณ์ได้แล้วเลือดเหลือสิบสี่ไอ้ชิบหาย ปรับปรับ โอ้โหโอ้โหหมากูพลิกไม่ได้แล้วสภาพนี้ ไม่มีอะไรสะท้อนแล้ว damage ไม่เพิ่มเลยโชคดีแต่มีเกาะ มันช่วยดับรับ damage แทนเพื่อนได้ แต่เพื่อนกูจะตีไหม กลิ่นของใจฉันให้มันหอมจริงๆ อุ้ย ลองหนเลยอะ ตีมาตีมามาระหว่างที่มันมีโล่ในซ้อนตายหมด เอาดิเอาดิ damage อู้หู อืมสิบสี่อืมสิบเจ็ด ผมว่าเราอัพหมาดีกว่า หมาน่าจะรุ่งกว่า แต่เจอบอสละ ไม่รู้จะไหวไหม ไม่ไหวคงต้องไหวแล้วจังหวะนี้ ใส่กรอบไปหนึ่งใส่กรอบเหมือนไม่ได้ใส่เอาวะตรงๆมีเกาะไว้มีตัวเกาะ ปุ๊บ ขอร้อง ขอร้องตีแค่หมากูระหว่างที่มันไม่โล่ตีแค่หมากู damage สี่ดีตีมาไม่สะท้อนตายหมด วิถือว่าสวย เอามาทำเชี่ยอะไรเนี่ย ปั๊บขอไปเลยเอ้ยอันนี้มาสวยอันนี้มาสวยไปได้ไกล ไปได้ไกลไปได้นาน ทำไมเอามารวมกันไม่ได้ว่าปกติจะมีเครื่องนี้อัพ งั้นผมจะขอปั้นหมาผมให้สุดเลยเพราะว่าระดับตัวอื่นผมไม่มีแล้ว <coughs> ระดับเก่งๆไงเอาไปย่อย เอาไปย่อย เอาไปย่อยแทนที่จะดูว่ามันดีกว่าตัวพวกนี้ไหมไม่เลย ไม่ดู เพราะว่าตอนนี้หมาผมคือเดอะแบกแล้ว อืม นึกว่าจะพีคเฮ้ยโล่หกแทนที่เลย ถ้าผมเอามาแทนที่มันคือมันจะหายนะ ต้องดูก่อน สิบ ไม่คุ้ม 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 กลับมาที่ไป ตำนาน โอ้โห แคมป์ไฟกล่องทอง ไปกล่องทองแล้วกัน ถามว่ามันเพิ่มอะไรเหรอครับ นั่นนี่ครับมันเพิ่มอะไร มันจะเพิ่มจำนวนเงินมั้ง มันนี่เปิดให้อ่าน โอ้ เฮ้ย ไอเทมใหม่มาด้วยอ่ะ ไม่ไม่ไม่เป็นไอเทมเฉพาะ มาโอ damage สิบไปเลยแม่ ตัวมันถึกอยู่แล้ว แต่ยังดีกว่า ให้เกาะใครดีว่า อ่ะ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 ไม่ดีกว่า กูผมจะให้เกาะในช่วงสถานการณ์ที่ผมคิดว่าไม่สามารถชนะทีมนี้ได้เท่านั้น ผมจะเอาของไร้ค่าไปใส่พวกมัน โอเค ไม่น่าชนะละ เอาตัวไหนทีมดี เอาไป มาชาโด ค่าคาดหวัง เลือกแค่ห้า ค่าคาดหวัง อุ้ยมันเลือกไม่ได้จริงๆว่ะ เลือกมาชาโดมันน้อยมาก ตอนนี้อัพแค่หมาอย่างเดียวก็จะรุ่งแล้ว มาชาโดอ่าสงสารสงสาร เห็นใจเห็นใจ เดี๋ยวไม่มีอะไรจะแดก เอาไปเอาไป เออ เอาไปเอาไปเอ้ย ใส่ทำเหี้ยอะไรเผื่อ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 ต้องจ้อย โอ้ ชนะด้านเกียรติแปลว่าทีมมันน่าจะตึง แต่เอาไม่เอาดีกว่า ขอปั้นหมาก่อนตอนนี้อ่ะ พยายามปั้นหมาให้สุดเลย เรียกตัวที่ใส่โล่ผมแม่งตายอย่างเร็ว ก็ชื่อว่า โอ้ยโล่สิบสอง ดีกว่าไอ้อันนี้เก้าอีกโอ้โห เอาเป็นตัวรับ damage แล้วกันนะ พยายามแบบไม่ให้หมาผมโดนตัวเดียวอะ ถ้าโดนตัวเดียว อันนี้ก็ไม่ไหว ถ้าโดนแม่งลุมยำ อุ้ยวิกซินี่ เบิบ ปึ๊บ ไม่ไม่ไม่เก่งแล้ว แต่เก่งตรงห้าดาวเห็นไหมสี่ดาวนะ โอเค สวยมาชาโด เปิดฉากแบบตึงๆ ก็กรู ทิ้งไป เอาตัวอวยมาใส่ก่อน ได้อาสิสกิลล่องหน อาไป เฮ้ย โอกาสผมจะไปไกลแล้ว เพราะมีหมา นี่ชนะได้บุญบารมีหมาเลยนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวดูทีมใหม่นะ ถ้าผมแพ้คือจบ แต่ถ้าผมไปต่อ จะได้ตั้งเยอะเลยนะ ขอแล้วกันนะ ดูนะ ไอ้จริงไม่คิดว่าสะท้อนมันจะแรงขนาดนั้นนะ กูยังไม่ตาย ผมยังไปต่อได้ว่ะก็คือกูทำบุญด้วยอะไร ดีนะลดมาไม่เยอะ ถ้าลดเยอะปุ๊บ จุดตัวหามุมการผู้การภาษาจีนไม่ออก